แสดงว่าตรงอดีตเท่าที่รู้คือตรงนี้คือจุดตั้งทัพของพม่าทัพสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ที่มีสุกี้พระนากองอยู่นี่
อ๋อ
อืม
ที่ว่ามาเฝ้าอ่ะคือเอาทหารไว้น้อยเหมือนเราชนะแล้วก็ แบบชะล่าใจแล้วไม่มีใครมาแล้ว พระเจ้าตากรวมทั้งพรรคพวกแต่ก็มาตีกรุงศรีอยุธยาคืนแล้วก็มาที่ค่ายโพธิ์สามต้นนี่ นี่คือจุดตั้งทัพของพม่า
อืม
อ
แต่พระเจ้าตากอ่ะรวมสมัครพรรคพวกตีหูเมืองต่างๆแล้วถึงมากู้กรุงศรีอยุธยา
ืม
แล้วก็เนี่ยสร้างเรือจากเมืองจันทร์มานะ แล้วท่านจะเห็นเรือเนี่ยเรือพระเจ้าตากเนี่ยขุดด้วยซุงทั้งต้นเลย แสดงไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นค่ะ
อืม
แล้วถ้าคุณไปเห็นแล้วคุณจะตึ้งแล้วที่นั่นมีรูปอนุสาวรีย์พระเจ้าตากเลยตั้งตั้งงานเลย
อืม อืม
อ๋อมี
นั่นที่แรกในของ อยุธยาเลย
อืม
เรือซึ่งขุดด้วยไม้ตะเคียนทั้งต้นลำนี้
ครับ
ชาวอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายคนบอกกับจอร์จว่า ถูกนำขึ้นจากสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดนนทบุรีเมื่อหลายปีก่อน
ตอนนี้ 258
และถูกนำมาจัดแสดงไว้ที่วัดบางเดื่อ
58 ปี
เพราะมีเถ้าแก่โรงสีคนหนึ่งอ้างว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเข้าฝันให้กู้เรือ
ไปเจอที่ไหนครับเรือลำนี้ฮะ
และนำมาเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้
เพราะในความฝันของท่านน่ะให้ บอกเจ้าของลุงศรีน่ะให้ไปกู้เรือกูทีกูจมเรือไว้ เจ้าของลุงศรีเนี่ยก็ไม่มีกำลังก็บอกนายทหาร ทหารก็เอาทหารเนี่ยมาช่วยดำเจอ เมื่อในฝันเนี่ยบอกว่าถ้ากู้ได้แล้วให้เรือกูเนี่ย ไปไว้นะวัดบางเดือบางปะหัน
อืม
ขนาดคนเอาเรือมายังไม่รู้วัดบางเดื่ออยู่ไหนเลย
อืม
จะมาไว้ ตามเจตนาท่าน
อืม
เพราะเป็นที่แรกที่ท่านพำนักเลย
อืม
แหกเรียกว่าตีฝ่าเมืองล้อมพม่าออกมาเนี่ยมาตั้งค่ายอยู่ที่ วัดบางเดื่อ
แม้จะไม่ปรากฏในพงศาวดาร แต่ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่า เรือลำนี้เป็นเรือธงในกองเรือกว่า 100 ลำ ที่กองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อขึ้นที่อู่เรือบ้านเสม็ดงาม เมืองจันทบุรี เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2310 และทันทีที่สิ้นสุดมรสุม พระองค์ได้เคลื่อนทัพจากจันทบุรี เข้าตีค่ายพม่าที่ป้อมวิชัยเยน ฝั่งธนบุรีเป็นค่ายแรก ยึดค่ายได้แล้วจึงเคลื่อนทัพต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา โดยใช้วัดบางเดื่อเป็นจุดพักทัพ และบริเวณนี้เชื่อกันว่าเคยเป็นพระพลาที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมาก่อน ปัจจุบันจึงมีการสร้างพระพลาและประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ไว้ภายใน ต่อมามีการสร้างหอจดหมายเหตุ และหล่อพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ประดิษฐานเพิ่มอีกหนึ่งองค์ ห่างจากจุดเดิมออกไปประมาณ 200 เมตร เพื่อให้ประชาชนได้สักการะ ส่วนที่ท่าน้ำคลองบางเดื่อด้านหลังของวัด ชาวบ้านเชื่อว่าหากย้อนไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 ที่นี่คือพื้นที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคลื่อนทัพเรือไปตีค่ายโพสามต้น ทัพสุดท้ายของอังวะ ซึ่งมีสุกี้พระนายกองหรือนายทองสุข ชาวมอญเป็นแม่ทัพใหญ่ ระยะทางตามแนวคลองจากวัดบางเดื่อไปยังค่ายโพสามต้น ใช้เวลาเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลก จุดกึ่งกลางทัพอังวะค่ายโพสามต้น ปัจจุบันคือที่ตั้งของวัดโพหอม ตามพงศาวดารระบุว่าหลังกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตก เชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นสูงหลายคนถูกนำมากุมขังไว้ที่นี่ ร่องรอยที่ยังหลงเหลือคือเสลี่ยงที่ใช้สำหรับแบกหามถูกค้นพบที่นี่ ปัจจุบันถูกเก็บไว้ภายในกุฏิหลังนี้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์จะเปิดให้ประชาชนเข้าเที่ยวชม แต่เนื่องจากวันที่จอร์จเดินทางไปเป็นวันธรรมดา กุฏิที่เก็บเสลี่ยงถูกปิดไว้ จึงไม่มีโอกาสได้เห็น เมื่อ 258 ปีก่อน สัญลักษณ์ของค่ายโพสามต้น คือต้นโพสามต้นเรียงกัน ผ่านมา 200 กว่าปียังคงมีให้เห็น โดยต้นนี้คือต้นกลาง อยู่ในสภาพทรุดโทรม ส่วนต้นทางทิศตะวันออก อยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีขนาดหลายคนโอบ ส่วนต้นทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นต้นที่ทุกครั้งที่แตกใบอ่อนจะมีกลิ่นหอม เป็นที่มาของชื่อวัด ปัจจุบันไม่เหลือแล้ว ซึ่งพระลูกวัดบอกว่าโพต้นนั้นเคยยืนต้นอยู่บริเวณนี้ พงศาวดารระบุว่ามีเชื้อพระวงศ์และขุนนางผู้ใหญ่หลายคนของกรุงศรีอยุธยา สิ้นชีพที่นี่ และก็มีหลายคนที่กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าช่วยได้ทัน ว่ากันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินใช้เวลาเพียงชั่วข้ามคืนก็สามารถตีค่ายโพสามต้นจนแตกยับ เพราะเวลานั้นมีทหารพม่ารักษาค่ายอยู่เพียง 200 นาย เนื่องจากทัพใหญ่ถอนกลับอังวะ เพื่อรับศึกจีนทางตอนเหนือ สุกี้พระนายกองเมื่อเห็นทัพพระเจ้าตากเข้าตีได้ถอยร่นไปจนสุดแนวค่ายฝั่งตะวันตก ห่างจากจุดกลางค่ายประมาณ 800 เมตร ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดนี้
บริเวณนี้คือค่ายโพสามต้นครับ เนินดินที่ทุกคนเห็นคือจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใช้เป็นสถานที่ประกาศอิสรภาพ หลังจากสังหารสุกี้พระนายกองสำเร็จเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นได้ยกพลนะครับ ไปที่กรุงธนบุรีนะครับ เพื่อสถาปนาเมืองใหม่ขึ้นมาทดแทนพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่2ครับ
ตัวประกันหงสา
มีเรื่องเล่าเป็นที่โจษจันในหมู่ชาวบางปะหัน ว่าที่นี่มีอาถรรพ์อยู่พอสมควร โดยเฉพาะในช่วงปรับภูมิทัศน์พื้นที่
ตรงเนี้ยเขาว่าที่เขาเล่านะ เขาบอกเวลาทำก่อสร้างอะไรไม่ได้หรอก รถขนาดรถไถนาดันดินยังดับเลย ต้องมาไหว้ศาลนี่
อืม อืม
เราทำอะไรไม่ได้ต้องยกตรงนี้เป็นพื้นที่ท่าน
อืม
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลวงพ่อโตวัด
บริเวณลานสมรภูมิปลิดชีพสุกี้พระนายกอง
ไป
นอกจากจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้ว
มองไม่จมนะ ไป
ถัดออกไปยังมีพระพลาประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเพิ่งสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ประชาชนได้สักการะ ขณะที่ด้านหน้าทางเข้ามีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งตระหง่าน มองเห็นได้ในระยะไกล